Yeah.
Very popular like
Yeah, the red, the red telephone box. It's just, it's just one of them things.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะอยู่ที่ลอนดอนนะคะกำลังจะเดินทางนะคะไปทำพาสปอร์ตเล่มใหม่นะคะ เพราะว่าพาสปอร์ตหมดอายุค่ะเพื่อนๆ
ลุงเดอ
Yeah. Hello.
Where we are going?
We're going to the Thai embassy, mate.
Let's see.
We're in London. Do you know my mate there?
<laughs>
This is wasn't Na, but we call her Na.
Oh, English accent.
Say hello to Na. Hello, Na. Have you English accent?
Oh, it's not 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 too hot today.
Not too hot.
It's not too hot. Yeah, it's lovely.
And what do you think of London? You think London is lovely?
Lovely.
Lovely. Good. So, before we go to the Thai Embassy, I just want to wish you all good luck. All right, mate?
<laughs> Okay.
Say hello to Na.
นี่นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ รอบๆนะคะ ใกล้กับสถานทูตไทยในกรุงลอนดอนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาคารสำนักงานเนาะ บางตึกก็จะเป็นสถานทูตของประเทศอื่นๆนะคะ เลยถ่ายให้ชมรอบๆนะคะเพื่อนๆ และแล้วป้าหนากับลุงเดอก็มาถึงแล้วนะคะ สถานทูตไทยนะคะ ณ กรุงลอนดอนนะคะ นี่มีสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็มีธงชาติไทยด้วยค่ะ มาถึงแล้วก็เข้าไปทำธุระนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะเพื่อนๆ
Video, video,
แล้วก็พอออกมานะคะ
video.
ก็มาถ่าย
Video.
Say hello.
รูปให้ลุงเดอ <laughs> ถ่ายวิดีโอนิดหน่อยค่ะ
Uh, okay.
Okay.
ใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่าเราจองคิวทางออนไลน์มาค่ะ มาถึงก็ประมาณ เก้าโมงนะคะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีก็เรียบร้อยนะคะ ไม่นานค่ะ เขาจะส่งโพสต์ไปให้จ้ะ
โอ้ยลุงเดอพามา adventure.
Adventure.
Where we are? The tube.
Yeah, sure. Piccadilly line.
ไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ที่ลอนดอนค่ะ พอดีไม่ไม่รอลิฟต์กันค่ะ เดินลงบันได เดินลงบันไดนะคะ
ทำธุระเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็เดินทางกันต่อค่ะ มาที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่า Tube นะคะ T U B E มันจะมีหลายเส้นทางหลายสายมากเลยค่ะนะคะ เลือกได้นะคะว่าจะไปไหนนะคะ แล้วก็พอดีป้าหนากับลุงเดินมารอรถไฟนะคะ เพื่อที่จะไปน่าจะไปไฮพาร์คนะคะ
Coming.
สถานีน่าจะเป็นกรีนพาร์คอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ Buckingham Palace กันต่อนะคะ
Lovely day, isn't it, ลุงเดอ
Yeah.
ออกจากรถไฟฟ้าแล้วนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็มาเดินทะลุไฮพาร์คนะคะ แล้วก็อันนี้เห็นเก้าอี้ไหมคะ เก้าอี้ที่เขาวางไว้เนี่ยค่ะ เป็นเก้าอี้นั่งอาบแดดนะคะ แต่ต้องจ่ายตังค่ะเพื่อนๆ
ลุงเดอ
Hello.
In the Hyde Park.
Hello. We're in Hyde Park at the moment. And this is my lovely lady, Horsana. You know Horsana. We all love Horsana.
<laughs> Okay.
Have a lovely day.
เดี๋ยวเดินทะลุ park นี้นะคะ ไปไม่ไกลนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวจะเจอ Buckingham Palace นะคะ แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวป้าหนาขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ อันนี้แค่คลิปไปทำธุระเฉยๆ เดี๋ยว Buckingham Palace เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดคอมเมนต์ให้ป้าหนากับลุงเดอด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ